โอเคสวัสดีครับมีใครบ้างครับผมนี่ด้านขวานี่ใครครับ
สวัสดีครับผมก็คือแบงค์เองนะครับ
แบงค์เองนะครับ <laughs> ใครครับนี่ตรงกลางนี่ใครครับ เอาเอาเงียบเอาเงียบใครเนี่ย เอา แบงค์
ใครอ่ะ
เอา
ใครอ่ะ
เอาเสียงตึงตึงเอา
ใครเนี่ย
ใครเนี่ย
สวัสดีครับ
ใครครับใครใครครับ
สวัสดีครับผมมาครับ
โอ้ย
เอาเอา
ไพวันลีครับ
เฮียโคตรนาน
ชื่ออะไรนะครับชื่ออะไรนะครับ
ไพวันลีพีวันไลท์ครับ
ปอภัยวลีพีวันไล แล้วเอาแล้วนะพี่เบิร์ดนี่ใครครับ
นะครับผมบูมครับ
บูม
บูม
บูมบูมไหนวะ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
อ๋อ
มึงบูมไหน
เราไปเลยดอก
โอเคครับผมก็สวัสดีครับตอนอยู่กับ Chaek Sun Har นั่นเองครับอยู่ในเกมอะไรนะเพื่อน
พระโดชิปดา
เรื่อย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 
เอสบริยาเดปซิฟี่นะครับผมโอ้โหไอ้เหี้ยยังไม่รู้ว่าชื่ออ่านถูกหรือเปล่า
เรื่อยเรื่อย
แปซิฟิก
อ่านกัน
อันนี้คือดอกกุหลาบอะไรวะ
ไม่รู้ว่ามันเก็บไม่ได้อะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมีอยู่สามทางอ่ะมึงตรงไปเลยเหรอ
ไอ้นี่มันปราสาท
ไม่รู้ว่าตรงทางตรงคือทางที่ถูกที่ถูกต้อง
งั้นเราไปงั้นเราไปทางอื่นงั้นเราไปทางอื่นกันแล้วเหรอ อันนี้
กุหลาบจะช่วยให้คุณมีเวลาเพิ่มขึ้น
อ่ะอ่ะเหรอ
อันนี้อันนี้
ตัดผมของเธอเศษหางของลูกสุนัข กับอะไรวะกับตุ๊กตาที่สร้างด้วยกิ่งไม้และวิญญาณ
นี่มันปราสาท
ของเด็กๆในอดีตที่
โอ้
ไม่มีโอกาสได้รู้ตัว
แบบกว้างงั้นเนี่ย
โอ้ ช่างมันเถอะไอ้เหี้ย
ไป
อ๋อนี่ไงโยน
โดนจับก็แพ้
โยนทุกอย่างลงในหม้อเวทมนต์ส่วนผสมจะกลายเป็นเปลวไฟลุกโชน
โอ้เสียงประตู
เอ้ยกูได้ตะ เอ้ยกูได้กรรไกรมากรรไกรตัดสวน
ไอ้บอมอยู่ไหนอะ
แบงค์มาปอมไปไหนวะ
เอามาทางซ้ายอะตัดดอกกุหลาบได้วะ
ไอ้บอมไปนู่นแล้วว่ะเพื่อน
อ๋อนี่ไงกรรไกรตัดสวนมาดอกตัดดอกกุหลาบ
เฮ้ยมีคีย์มีคีย์
แจ
กุญแจอะไรอ่ะดูดิกุญแจอะไร
กูเก็บ
หึอันนี้อะไร
แจประตูใหญ่
ผมเอ้ยกูได้ผมของแม่มดมา
อ๋อผมของ
เอ้ยกูมาตัดดอกกุหลาบได้วะดอกกุหลาบ
เฮ้ย
อ๋อไอ้บอมอยู่ข้างนอกเดี๋ยวกูไปหาไอ้บอมครับ
ต้องหา
เฮ้ยผมมันหยิบได้ทีละอันอะ
ตัดดอกกุหลาบได้
เนี่ยกูหยิบผมได้ละอู้
เหมือนกู กูกรรไกรมาตัดดอกกุหลาบได้อะได้ดอกกุหลาบมา
ชาวสวนชาวสวนไอ้บอมคือชาวสวน
ปอมมาเก็บผมหน่อยตรงนี้ตรงใหญ่อีกอัน
นี่กูเก็บมาแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ผมผมเอาไว้เผาแน่เลย
ผมแม่งอย่างกับสร้อยเม็ดเลยอ่ะ
กูมีกุญแจ
ได้ดอกกุหลาบมาดอกนึง
ไปไหนต่อ
อ่าฮะ
เราลองสำรวจก่อนเราไม่รู้ว่าทำอะไร
เฮ้ยกด control กูทำอะไรอ่ะตอนนี้กูทำอะไรอยู่เพื่อน
กระโดดกระโดด
กระโดดกระโดด
กระโดดเหรอเอา control ก็กระโดด spacebar ก็กระโดด
ใช่ไอ้เตะบอล
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันเล่น
ถ้ามึงกดถ้ามึงกดพร้อมกันมันจะกระโดดสองชั้นดึงดึง
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
ไม่กูพูดเล่น
ไอ้ที่ปิดไฟโคตรมืดอะมึงลองปิดดูดิ
หุยหุยเสียงอะไรเสียงอะไร
เอ้ยอุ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 ้ย
มาดึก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 มา
เฮ้ย
อ๋อติดในโตอ๋อ
ดึกมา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 ดึก
ติดในโตหนีอ่ะ
อ่าอาหารปรากฏขึ้นว่า
เฮ้ยเพื่อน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 อะไรอ่ะ
เราให้
เฮ้ยมาดูนี่ดิ
หลับ
อะไรอ่ะ
นี่ตรงตรงห้องห้องข้างล่างห้องครัวห้องครัวเฮ้ยเหี้ย
ไหนไหน
เฮ้ย
เสียงอะไร
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงเสียงอะไรเสียงอะไรเสียงลม
เฮ้ย
มีมีเงา มีเงากูเห็นเงา
เฮ้ยเฮ้ยเหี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 ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮู้ฮู้ฮู้
กูอย่าทิ้งกู
ฮู้ ฮู้กูออกแล้ว
อย่าทิ้งกู
เฮ้ย
ตกใจหมดเลยเอ้ยเมื่อกี้คืออะไรเส้นผม
เฮ้ย
เนี่ยเนี่ยบอมเกียเงาเห็นปะเงาอ่ะ
เฮ้ยเงา
เฮ้ย
นี่นี่
อะไรชูหลังกูเนี่ย
อันนี้หัวอันนี้หัวอะไรหัวเด็กเหรอ
ไอ้เหี้ยมึงสังเกตตามกำแพงมันจะมีเงาคนเว้ย
เออเนี่ยมีเงากูเนี่ยกูเห็นเงาตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยกูเนี่ยเงาตรงเนี้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
อะไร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 
เก้าอี้เก้าอี้ขยับเองเก้าอี้
ที่มึงเงาสูงสูงอ่ะไม่ใช่เงาพวกเองอ่ะจะมีอยู่ตรงกำแพง
ใช่เมื่อกี้เอ้ยทำไมไฟกระพริบอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเปิดตรงนี้ก่อน
มันจะยกมืออ่ะเงามันจะยกมือไหว้อะ
ยกมือ
คือตอนนี้เราต้องทำอะไร
เออเชี่ยเรามาเล่น
เอ้ยเสียงมันมา
น่าจะมันต้องออกไปข้างนอกอ่ะไปเก็บกุหลาบอะถ้าจำไม่ผิดอะนะ
อะไรเนี่ย
ไอ้น่ะน่ะ
กับกับกับเก็บไอ้ตัวนั้นอ่ะตัวตัวตัวตุ๊กตาไม้อ่ะ
แล้วไปเผาใช่ไหม
เฮ้ยกูเปิดประตูไม่ได้
เออ ข้าง
อันนี้เปิดเลย
เอ้าเข้ามา
ข้างนอกอยู่ข้างนอก
มึง อ๋อมึงกดแถบดูเราต้องเผาเก้าตัวเว้ย
ใครใครใครมือว่างมามาหยิบผมหน่อยผมอยากหยิบนะ
ถ้าคุณทำอะไรผิดเธอจะมาปรากฏตัวขึ้นที่ข้างหลังคุณและลงโทษคุณ
ผมของแม่มด
กูมีอยู่กูมีอยู่
อะ อุ้ย
มีอยู่หนึ่ง
เฮ้ยพวกมึงหาย
โอ้โหไอ้เหี้ยเสียงเปิด
หยอดน้ำมันบ้างนะ
เฮ้ยมึงอยู่ไหนกันอะ
เฮ้ยเราต้องไปหม้อเฮ้ยผมอีกเส้นหนึ่งไอ้บอมมาเอามาหยิบหน่อย
กูอยู่ อยู่อยู่ข้างนอกไก่บอม
โอ้
ผมเก็บแล้วผมเก็บแล้ว
โอ้กูไปแล้ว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 กูไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ยกูกลับบ้านเลยก็ได้นะเนี่ย ไอ้เหี้ยกูเหมือนกูเล่นอยู่คนเดียวตอนเนี้ยไอ้เหี้ยกูไม่เห็นใครเลยเว้ยกูหาใคร
หมดแล้ววะ
อยู่ข้างนอก
ไม่เจอเลย
กำลังไป
กูอยู่ข้างนอกกัน
เออกูวิ่งอยู่ข้างนอกอะมันมัน
กำลังกลับเข้าไปกำลังกลับเข้า
กูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอพวกมึงแล้ว เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่หมาไอ้เหี้ยควย
ไอ้พวกกูไม่ใช่หมา
ถ้าถ้าหมาก็
เฮ้ยชั้นสองไปเถอะ เฮ้ยใครดันกู
ใช่บอลด้วย
เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร
บอล
เสียงอะไร
เก้าอี้ ไอ้เก้าอี้โยก เฮ้ย
เอ้ย ไอ้เชี่ยมึงเข้าบ้านแล้วเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยกูเห็น
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เฮ้ยเด็กนั่งเฮ้ยเด็กนั่งเก้าอี้
เนี่ยเอ้ยเอ้ยเงาเงาเงา
เฮ้ยกูเห็นเป็นเงา
ไหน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 
มันเป็นเงาเว้ย
โอ้เงาเหรอโอ้
เห็นเงาปะ
เน้น
อ่าปรากฏขึ้น
เอ้ยมึงดูเงาตรงนู้นดิ
มา
มึงดูเงาตรงนู้นดิเนี่ยเขายืนอยู่อะ
กับสุนัข
ไหน
นั่นเนี่ยเขายืนอยู่หน้ากูเนี่ย
เฮ้ยเนี่ยผม
เนี่ยมึงดูหน้าพี่เบิ้ม
ไหนวะ
เนี่ย
นี่เนี่ยเนี่ยเขายืนอยู่เนี่ยเฮียเฮ้ย
เฮ้ยเอ้ย
เฮ้ย
มึงอย่าไปกวนเขาดิ
เอาเถอะสิ
วันหนึ่งหนูนอนหลับไปบนเตียงที่อุ้ยเหี้ยพ่อมึงเหี้ยตกใจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกใจหมดเลย
ไอ้เออเออเออมือลั่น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 มือกูลั่นเลยเมื่อกี้
ตรวจสอบตุ๊กตากิ่งไม้ เมื่อกี้มันเขียวอะไรนะตรวจสอบตุ๊กตาอะไรนะ
ที่กิ่งไม้อะไรวะ
เออที่กิ่งไม้หรือว่านอกกิ่งไม้อะไรสักอย่าง
เฮ้ย
ไม่รู้สินะ
เอาวะ
ก็ไม่รู้สินะ
ชั้นสองไหม
แล้วก็ได้กุญแจ
เอ้ยกุญแจสวยสวยกุญแจบ้าน
กุญแจบ้าน
เฮ้ยอันนี้อะไร สุนัขไม่เป็นตัว
เฮ้ย
โน นั่นที่นี่
สุดนู้นใครใครยืนอยู่อะ เฮ้ยเนี่ย
ไม่มี
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เปไกวเปไกวไกวเป
อะไร
อย่างเงี้ย
เฮ้ยฮะ
เปแกว่งหรือเปล่า
เฮ้ย โอ้เด็กน้อยนั่งอยู่ข้างบน
เฮ้ยเด็ก
เป็นผม
เงาเด็กหน้า
ดูตามเก้าอี้เปิดกุญแจแล้ว
โอ้เงา
เสียงแม่งหลอนๆว่ะ
นี่เส้นผม
เมื่อเด็กพวกเขาเข้าเล่นพวกเขาจะไม่มีวันกลับมาอีกเลย
ไม่มีวันกลับมาเอาเฮียกูกดผิดอีกแล้ว
อะไรเนี่ย
แม่มดเอ้ยแม่มดเฉยแม่มด
หมดแล้วต้องไปข้างล่าง
แม่มุด
แม่มุดเหรอ
อืม
ช่วงช่วงลิ้นพัน
ต้องลงไปปะ
โอ้ย
ไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเลยเข้ามาเลย
ที่ตอนตอนพวกมึงหายไปใช่ปะโคตรน่ากลัวเลยเหี้ยแต่กูอยู่คนเดียวอะข้างนอกอะเนี่ยตรงเนี้ยกูออกตรงเนี้ย
หรือว่าเราต้องไปข้างนอกวะหรือเราต้องไปข้างนอกบอกตามหาตุ๊กตาที่กิ่งไม้
ว่าน่าจะใช่อ่ะ ว่าน่าจะใช่อะ
มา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 
ตามหาตุ๊กตาที่กิ่งไม้
เอาพวกมึงทิ้งกูเหรออะไร
โอ้หมาน้อย หมาน้อย
อาชิบหายละชิบหายละเสียงอะไรไม่รู้
เฮ้ยจับหมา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 
เฮ้ย
เฮ้ยใครหายไปอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยกูกูกูไอ้เหี้ยกูโดนกูโดนกูโดนเฮ้ยเฮ้ยเสียงเหี้ย อะไร
There has to be an area where the witch cast her spells.
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บ นึง ต้องที่มด
ต้องมีพื้นที่ใช้ได้
ไฮเวย์เท่านั้น
หรือว่าทางนี้วะให้ทุกคนมา
ไปบอมไปกูก็ได้
ลองไปดูลองไปดู
ให้กูไปไปตามไอพีใช่ไหม
เออดูพีพีไปแล้ว
แล้วแล้วแต่แล้วแต่
พีพีกูอยู่หน้าบ้านเนี่ย ลงมาได้ปะ
แม็ก
กู โอ้
แม็กมัน
ออร่าลุกขึ้นเต็มหน้าบ้าน
ไกลจังวะ
โอ้แมปกว้างจัดอ่ะ
แม็กนี่กันไกลกันเก็บไว้ไหม
ใช่ไหม
ได้ได้ได้โอเคมาแล้ว
อุ้ย โอ้โหเย็ดแม่สัส
เอาไว้ตัด
โอ้
อะไร
โห โห
อะไร
แม็กตัดดอกกุหลาบไปดอกนึง
โห
เออได้ได้
อะไร พีอะไร
โห กูเดี้ยงไอ้สัส
เอา
อ๋อมันต้อง
ตายด้วยเหรอ
เอา
เอ้า กูกลายเป็นหนูกูกลายเป็นหนูแล้วกุญแจกูก็ตกเว้ยกูทำกุญแจตกอ่ะกูกลายเป็นหนู
ต้องต้องต้องชุบมึงแล้วเหรอเหมือนแบบ เหมือนแบบแมปเก่าๆอ่ะมันต้องชุบกันได้
เออ กูโดนเสกอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ตกตกใจชิบหายจำสแกร์มาไม่ให้สุบเสียงกูเลยแม่งกูเห็นว่าพายุมา
เฮ้ยแต่เกมนี้แบบแบบเก่ามันต้องมันต้อง ชุบแบบว่าตอนตอนเผาเว้ย
อืม
แต่มึงยังหาที่เผาไม่เจอเนี่ย
อันนี้น่าจะโยนลงบ่อศักดิ์สิทธิ์มั้ง
ไอ้บอมไอ้บอมร้องก่อนไอ้บอมร้องก่อน
เนาะ รอรอไหม
อย่าทิ้งชัยบนแอร์กลางทาง
โอ้โห
จี๊ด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 ผมเป็นหนู
โอเคพี่โตพร้อมแล้ว
จะเดินรอบบ้าน
โดนเสก กูโดนเสกเฮ้ยกูเจอพวกมึงแล้วรอหน่อย
ไหนหนูอ่ะ
เดินรอบบ้าน
มึงไปหา
ช่วย
ไหนไหน
บ่อน้ำแล้วโดดลงไปเลยพี่
หน่อย ช่วยหน่อย
เจอพีละ
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่เลย
อยู่ไกลบอม
ไอ้หนู
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไอ้หนูมีไฟฉายด้วยไอ้เหี้ยหนูมีไฟฉายด้วย
ไอพี่ พี่ พี่มึงเป็นหนูอ่ะมึงไปหาบ่อน้ำเลยแล้วโดดลงบ่อน้ำ
ไอ้แจ็คปิดไฟดิ
เอาเหรอบ่อน้ำคืออะไรอยาก
เออ
ไอ้เหี้ยหนูมีไฟฉาย
มันเป็น เหมือนเหมือนกูรู้มาคร่าวๆนะว่าแบบมันโดดลงบ่อน้ำมันใจนั่นอ่ะจะกลายเป็นคน
เฮ้ยเสียงเหี้ยอะไร
ไม่กลัว
ไปหาบ่อน้ำมาอยู่ข้างนอกนะไม่ได้อยู่ข้างในนะ
กูไม่ กูไม่กล้าอยู่คนเดียวแล้ว
เจอเหมือนโบสถ์เหรอวะเหมือนโบสถ์หรืออะไรเนี่ย
เหี้ย
พวกอยู่ไหนนะ
แล้วบ่อน้ำอยู่ไหน
เฮ้ย
เอ้ยอะไรอะไรอะไรเอ้ยลดเสียงลดเสียง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยแช็คแช็ค
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้วพายุแบบนี้แหละที่กูโดนอ่ะพายุแบบนี้แหละ
เฮ้ย แช็ค ไม่ไม่มันมันมาเอาดอกกุหลาบเว้ยถ้าแบบเราเก็บไว้นานๆอะเมื่อกี้มันมันมาหยิบดอกกุหลาบจากมือกู
หรืออะไรวะ
อย่าเอ้ยกูเจอ
ไม่หรือว่าเรามีดอกกุหลาบหรือว่าเราเรารอด
อ้าวเหรอเอออ่ากูกูกูถอนแล้วกูถอนแล้ว
หรือเปล่าและพีไม่มีพีตายหรือเปล่า
เอ้ยเอ้ยกูไอ้แบงค์แบงค์แบ่งไม้กูอันหนึ่ง
อ๋อ
กูตัดได้อันเดียวอะ
นี่นี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้
ถ้าเอาดอกกุหลาบก่อนนะมันจะมาดอก
ตัดได้ปะ ตัดเพิ่มได้ปะ
มันจะมาดอกก่อนใช่ไหมกูว่า
ต้องมีกรรไกรตัด
อะไรนะ
กดกด B กด
อืมต้องต้องหาอันไกล
B drop กด B drop ปะ
เหมือนกดเหมือนต้องหากรรไกรตัด
กดเมาส์กลาง เมาส์กลางกดเมาส์กลางตอบ
ดับไม่ได้
ดับของกดเมาส์กลาง
เชี่ยแล้วแล้วถ้ากูโดนอ่ะ
ไอ้ตรงลูกกิ้งอ่ะ
<laughs> บันเทิง
ดีนะกูโดนเมื่อกี้
ต้องหากรรไกรต้องหากรรไกร นี่ไงเนี่ยอันหนึ่งเจออันหนึ่งละตรงกู
ไปเช็คมามา
ตรงนี้ตรงนี้เอ้ย
เอาเอาเอา
เจอหนึ่งเจอหนึ่ง เฮ้ย
<laughs> เช็คติด
แจ็คทำอะไรอะ
เอา เออ
แจ็คทำอะไรของมึงนะ
เอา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 ไอ้บ้ามึงโดดมาทำไมดิ
ติด ไม่ติดได้ไงอ่ะกูไม่เห็นเป็นไรเลย
เอา
เช็คเนี่ยเป็นอะไรเนี่ย
เอากูกูออกไปได้กูออกไปได้
แจ็คโดนรู้
โคตรอะไรกัน
เอากูออกได้แล้วกูออกได้แล้ว
ออกออกแล้วแบงค์อ่ะ
โอเค
ไอ้แบงค์ไม่ติดแทน
แม่งติด
ตัวตายตัวแทน
ไอ้แจ็คไปเอาตรงตรงนี้ตรงรถไถเนี่ย
ว่าเราไปเล่นเป็นบัตรเดไลท์ดีกว่าไอ้เหี้ยเอาออกได้ละ
เอากูเก็บมาแล้ว
เออนี่ไงตุ๊กตาตุ๊กตากิ่งไม้เนี่ย
กู กูมีกู
แล้วไงต่อ
กูมีขนด้วยตอนนี้กูมีขนมันนะ
กูกูมีขนขนหมอยไม่หมด
นี่นี่เนี่ยมึงได้ปะมึงเก็บตุ๊กตาตรงนี้ได้ปะแบงค์เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เฮ้ย กูเห็นเงาใคร
ไหนไหนไหน
เนี่ยเนี่ย
ทำได้เดี๋ยวใครเอามา
หุ้ย
เฮ้ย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 
หุ้ยหุ้ย อะไร
ไอ้เช็คหายไอ้เช็คหาย
เฮ้ยมัน มันตามไอ้แจ็ค
เฮ้ยไอ้เช็คหาย
มันตามไอ้แจ็คมันไปเอาเงาคืนมันไปเอา
อ๋อ
เฮ้ยเช็คเช็คเช็ค
คืนไอ้ไอ้บอมนี่หว่า
เช็คหายไอ้เหี้ย
ไอ้บอม
ไอ้เหี้ยมันเอาตุ๊กตาไป
ไอ้บอมมันแย่งมันแย่ง
อ๋อ อ๋อมันเอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
มันแย่งตุ๊กตา
มันเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเงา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 
อ๋อมันเอา
เฮ้ยเงา
เฮ้ย
ตุ๊กตาไม้คืนเหรอ
เงาเงาเฮ้ยเงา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 ไอ้เช็คไอ้เช็ค
กูไปแล้วเฮ้ยซอยทีซอยที ซอยทีซอยทีซอยทีดิ
เช็ค ไอ้เช็ค
บอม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 วิ่งวิ่งวิ่งมันเดินตามหลังมึง
ไอ้เช็ครอกูด้วยไม่มันตามกูไอพีมันตาม
เฮ้ย นี่บ่อพีบ่อน้ำนี้เจอแล้วเจอแล้วนี่นี่มึงโดดลงไปพี
ติดแล้วนะ
ไอ้เช็คที่ไหนวะบอมตามไอ้เช็ค
ไอ้เหี้ยเงาเงาตามกู
ตาม
ไอ้ไอ้ไอ้ไอพีเนี่ยเจอบ่อน้ำเจอบ่อน้ำแล้ว
บอมบอมมันวิ่งอยู่มันวิ่งอยู่มันวิ่งอยู่
นี่นี่นี่พี่ตรงนี้พี
แช็คแช็ค
ร่วงอะไร
ตรงนี้
บอมบอมแช็คมานี่แช็คมานี่
ที่เนี่ย
พี่โดดลงบ่อน้ำ
ไม่ใช่
อ๋อ
โดดลงไป
เนี่ยของระเบิด
โดดลงไป
พี่แชทมันเหมือนที่
เออ
เฮ้ย ไอ้
ปอน้ำ
โอ้
เหี้ย
หมอปอน้ำ
เยี่ยม
โอ้เยี่ยมเยี่ยม
ไอ้เมื่อกี้
เออ
ไอ้เงาโคตรเหี้ยเลยแม่ง
เออ
ช่วยด้วย
ตัวโคตรใหญ่เดินตาม
คือคือถ้าใครมีตุ๊กตามันมันไล่คนมีตุ๊กตาเว้ย
เฮ้ยพายุพายุหากูแล้วอ่ะพายุหากูแล้วอ่ะ
เฮ้ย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  เฮ้ยมันเอามันมาเอาของคืนแบงค์หนีหนีหนีมันเอาของคืน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อ๋อ
ตัวรอตัวรอ
อ๋อมันเอากุหลาบไปแล้วมันเอากุหลาบไปน่าจะรอด
ซอยที
คือคือต่อไปถ้ามึงว่างมันน่าจะโดน jump scare
เออใช่ไอพีมึงหากันไกลก่อนเลยตอนเนี้ย
เฮ้ยหมาหมาหมา
เหลือไอพีคนเดียวที่ยังไม่มีกรรไกร
ไปตัดหางหมาก่อน
พวกคุณอยู่ไหนกันอ่ะ
ต้องรอเจมา
เฮ้ยกูกูได้แล้วกูได้หาง
โอ้ยใคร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 
กูได้หางมา กูตัดกูตัด
ใครเขาจิ้มตูดหมาไว้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยกูกลับไป
เนี่ยมันมันมีวันหมดอายุด้วย
เฮ้ยนี่นี่แบงค์ตัวนึง
นี่เหรอหกห้า
เช็คอยู่ไหนเช็คอยู่ไหนอ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอตรงนี้กูมีตัดแล้วตัดแล้ว
นี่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  โอเค
เฮ้ยเงาไล่ตาม
เฮ้ยเงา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 เฮ้ย
ไล่ตามคนถือขี่เลย
ไอ้มันเอาของ
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเงาไอพี่
เฮ้ยมันไล่กูมันไล่กู
อายุแบง กี่วันจดทะเบียน
มันไล่กูช่วยด้วย
มันไล่คนมีตุ๊กตาเว้ย
เฮ้ยซอยทีกูไปด้วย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  เอ้ยกูจะ
ไม่กูหาดอกกุหลาบ
กูจะรอดแล้วกูจะรอดแล้วกูจะรอดแล้วอืออือ
อ่ะเจอแล้ว
อ๋อนี่บ่อน้ำ
ไปไหน อ๋อมันเลิกไล่เหรอ
เชียเราต้อง
บ่อน้ำไม่ทำอะไรวะ
ไหนบอกน้ำ
ก็เอาไอชุบนี่ไงตุ๊กตาเนี่ยตุ๊กตาใครยังไม่มีมั้ง
เฮ้ยมันมามันมา
เนี่ยมันไล่คนถือตุ๊กตาเนี่ย
เอ้า
เฮ้ยกูกูต้องกูไม่มีกรรไกรอะ
เฮ้ยกูไปด้วย
กูว่าเราต้องรีบไปทำพิธี
เนี่ยกูหาแท่นพิธีไม่เจอเนี่ย ให้ไปไหนเนี่ย
เออแล้วที่หาไม่เจอว่ะในพิธี
กูโดนแล้วกูซอยถี่อ่ะ
เอ้ยมึงมึงว่าข้างบ้านอะมีมีมีห้องข้างบนอีกไหมกูว่ามันน่าจะหลายชั้น
แต่ว่ากูมีกุญแจอยู่สองด
อืมน่าจะสามชั้น
เฮ้ยแบ็คแบ็คกดชิปแล้วโดดไม่จะไวมาก
อกเลย
เฮ้ย ตานี่
เออว่ะ
เฮียอย่ากระเดิดแฟนเลยเฮ้ยพี่อย่าตามอย่าตามกูเฮีย
เอาแกเอาแกไอ้แช็คมันตามมึงไอ้แช็คมันตามมึง
กูไปแล้วกูไวกูไวไอ้เหี้ยกูไวมาแล้ว
ไอ้พวกพวกพวกมึงเหมือนกองก้อยกันเลยเหี้ยดูดิ
<laughs>
พี่โคตรเหี้ยเลย
ไปพวกเราเข้าในบ้านไว้
ไอ้
แม่งวิ่งกระโดดวิ่งกระโดดอะ
เดี๋ยวบอล
เหี้ยในบ้านก็มีอีอีแม่มด
มันต้องหา
เฮ้ยแม่งไล่กูอะเพื่อน
เอ้ยพายุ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 ผมกระหน่ำ เนี่ยเจอแล้วเจอแล้ว
อยู่ไหนอะเฮ้ยกูวิ่งตามพวกมึงทำไมพวกมึงหายไปวะ
เจอแล้วครับตรงนี้ เฮ้ยไอ้บอมบอมบอมรอเช็คก่อน
แค่ห้องห้องห้องเด็กเล่นอะห้องเด็กเล่น
เฮ้ย เฮ้ยกูไม่ ไม่มีดอกไม้กูโดนแน่ว่ะ
มัน มันเกิด
ไอ้เชี่ยรอบต่อไปกูโดนแน่
เฮ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เฮ้ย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  ใครโดนเมื่อ
กูไม่มีดอกไม้ว่ะ
มันมันจะเกิดแล้วนะ
กี้ใครโดน
เช็ดเข้
ไอตัวนี้มันมองเลยมั้งน่าจะไม่ผิดอ่ะ
วัด
โอ้
อะไรวะเนี่ย
อะไรทำงานที่บ้านอาชิเมนเนี่ย เฮ้ยนี่แทนพิธีเหรอ
อ่ะมันมันมองตามใช่ปะอุปไอ้รูปปั้นอ่ะ
เออเออใช่มันมองตาม
เออ
นั่นในแห่ขี้อายเราอ่ะหึมองหน้าหน่อยสิ
เฮ้ย เฮ้ยมึง
นี่ไง
นี่ไง
เกินไปวะ
เดี๋ยวเอาของมาแล้ววิ่งมานี่เลยนะใช่ไหม
เออเดี๋ยว
ต้องการส่วนผสม
ไปกิ่งไม้มาเอ้ยเดี๋ยวเอากิ่งไม้คนละตัวทั้งหมดเก้าตัว
ไป
ได้ได้ได้
ไปเอา
ไปเอา
เดี๋ยวพร้อมไป
กิ่งไม้
เอาเก็บ
ไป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 
เอ้ยเก็บเก็บในมือทีเดียวเลยแล้วก็มา
ทีละสี่ทีละสี่
บอกเลยแรกๆไม่เท่าไหร่หลังๆอ่ะ
คือถ้าทีละสี่ทีละสี่ปุ๊บแล้วตัวสุดท้ายแล้วเพื่อนอีกสามคนต้องแทงให้คนหนึ่ง
โอ้โหยี่เบิร์ดแบงบูมไม่เฮียวันนั้นอะ
ไอ้ดอกไม้กูหมดตอนนี้กูต้องหาดอกไม้ก่อน
คือคือคือมันต้องมีอะไรมั่งตุ๊กตาดอกไม้ขนหมอย
หางหมา
ไม่รู้อ่ะอันนี้ไม่รู้อ่ะ
มา
ไปแล้วหนึ่งอ๋อ
ห่าน
อ๋อ
เฮ้ยเกาะกลุ่มนะเกาะกลุ่มก่อน
ไปไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่งเอาไปด้วยเอาไปด้วยนี่หยิบไปแล้วหยิบ
มามามาเร็วมาเร็วมา
เฮ้ยกูไปแล้วกูไปแล้วไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวแฟดเดี๋ยวแฟดเดี๋ยวแฟด
ไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยโอ้เดี๋ยวก่อนกูไม่ได้เลยกูไม่ได้เลย
ว้าวเดี๋ยวแฟด
เอาไอพีไปวิ่งหนีมันไม่จะไล่มึงหรอกพีไปไปเก็บมาพีไม่ไล่มึงไปเก็บมา
พี่ เฮ้ยมันไล่มึงมามันไล่พวกกูมาแล้ว
ไอพี
ไปเลยไปเลยไปก่อนเลยใครได้แล้วไปก่อนเลย
เอาเอา
มันไล่กู
พีไปเก็บมา
มันไล่กู
เอาเอาอะไรบ้าง อ๋อแล้วแล้วกูดาบกูดาบไม่ใช้เหรอ
กุหลาบใช้มั้งเอ้ยนี่ไงได้ละ
กุหลาบไม่ใช้กุหลาบไว้ป้องกันตัว
เออใช่เฮ้ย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 
อ่ะเห็นปะมาไม่อยากกูบอกละ
ใส่เร็วใส่เร็ว
โอเคกูได้แล้วกูได้แล้ว เฮ้ย
เฮ้ย
จุ
เฮ้ยไปโดนขโมยอะ
เฮ้ยมันขโมยของใครไปไว้เหี้ย
ไม่รู้อะกูกูวางไปเมื่อกี้
เออขโมยแล้วออกมาเฮ้ยออกมา
เฮ้ยรอกูด้วยดิเพื่อนหายไปไหนหมดอะ
ออกมาเลยออกมาเลยแบงค์
อ่าออกมา
เฮ้ยอะไรอะเอาทำไมมันหมอบตรงเนี้ย
อะไรวะเนี่ย
ไอ้แชทเฮลมันตามมึงไป
เราเอาคืน แม่งออกมา
คุณมีตุ๊กตากิ่งไม้เสกอยู่แล้วอ๋อเรามีตุ๊กตากิ่งไม้เสกแล้วเว้ยต้องทำไงต่อ
แม่งวางเนี่ย
เอาไปแปะแปะกำแพง
กูกูไม่เห็นมีนะ
แปะกำแพงแปะกำแพง
ไปกำแพงไหนอ๋ออ๋อ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยไม่น่ารีบแปะเลยว้าย
เฮ้ยอะไร เฮ้ยเฮ้ย เชียร์ไม่น่ารีบแปะเลย
เสียงคำรามโคตรดัง
ดู ดูไม่รู้
อุ้ยเอาเอาอีกแล้ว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 มันมาอีกแล้วมันมา
เฮ้ยอะไรอ่ะ ควรอะไร เอ้ย
นั่นไง
เฮ้ย
เรียบร้อยคนล้ม
ไอ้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 โดนหายหมดเลยไอ้เฮ้ยกูโดนอีกแล้ว
ไอ้เอ้ยกูโดนตุ๊กตาดอกไม้
มันต้องหยิบแล้วก็ไปเลยหยิบแล้วก็ลงเลยไม่ต้องรอเพื่อน
เออใช่ใช่ไม่ต้องรอ
ลง ลงไปไปเผาก่อนนะเพราะว่ามันต้องปักไงอันนี้ต้องปัก
กูวิ่งไงจังหวะเนี้ยกูไม่มีดอกไม้ด้วย
บอกเอ้ยใช่ปะมองข้างหลัง
เฮ้ยดอกกุหลาบมีจำกัด
ใช่
เออลองตรงไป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 
ใช่ไหมเนี่ย
ใช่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 โอ้พวกพวกมึงพวกมึงเล่นใช้กันหมดแล้วกูไม่
อืม น่าจะใช่
ไม่ใช่วะเหี้ยเห็นมันแบบ
ได้ใช้ดอก
ชิบหายกูกูยังไม่เสียนะตอนนี้กูยังไม่เสียนะ
กูยังไม่เสียเหมือนกัน
ใช่อีพอพอกูหนีแล้วพวกมึงโดนไงกูเลยรอด
แน่แน่เต็มเลยหลังบ้านเต็มเลยหลังบ้านดอกกุหลาบเต็มเลย
ไม่มาแล้ว ไม่มาแล้ว
ไอพี่รอรอพิธีเสร็จก่อน
กูกำลังเอาตุ๊กตาไปวางนะมันมาไล่กูมา
มาแล้วมาแล้วไอ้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 บอม มาวิ่งบอมวิ่งวิ่งเร็วมันมาขโมยตุ๊กตา
รีบไปวางเลย จุกด้วยจุกด้วยจุกด้วยพวกมึงจุกด้วยนะ
ไอพี่กูว่าเราไปหาหมอนแม่มดก่อน
สวยต้มเลยต้มต้ม
มันมันน่าจะง่ายสุดเลย
เอาไม่ตุ๊กตาเก็บทีหลังเนี่ยมันมันไล่มึงไล่มึง
โอ้โหแม่งเอ้ยกูไม่ทันว่ะบอม
หาหมาแล้วก็หมอย
เอ้ยแชร์ไปก่อนแชร์ไปก่อนเดี๋ยวกูขอขอกูมาเดี๋ยวมาต่อนะบอม
เอาแล้วเสียบไปแล้ว บอกเลยเฮี้ยนแน่เลย
เหลืออีกห้าตัว
บอมไม่แชร์ไว้ที่บอกก่อนว่าเฮ้ยกูมาปักอีกอันนึงจะได้ทีเดียวสองอันเลย
โคตรเซ็ง ตุ๊กตาตุ๊กตาใครหายไปแล้ว
เฮียตุ๊กตากูเอาคืนมา
ไอ้ชั้นชั้นชั้นสองมีผม
รู้สึกแย่งตุ๊กตา
หึอะไรเฮ้ยเอ้ยไฟกับพี่
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
พี่ไปชั้นสองกัน
ไปโอ้โหกูโดนแย่งอยู่ได้
ไอ้เหี้ย
มาแล้วไง มา
ไอ้แชมป์มันตามหลังไปเลยอะติดติดอะ
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวแฟดเหรอมึงเดี๋ยวแฟดเหรอมึงคิดว่ามึงเป็นเดี๋ยวแฟดเหรอ กูไปแล้ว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 
มา ออกมาแล้ว
กูอยู่ชั้นสองนะ
กูชั้นสองเหมือนกัน ต่อไปหามา
บอมเรียกหมาบอมเรียกหมา
ไอ้ยเจอเจอแล้วเจอแล้วอืมหมอยแม่มด
หมาร้องเอง
มา
ไหนหมาไหนหมา
หมาหลังบ้านหลังบ้านเต็มเลย
โอเคไปหลังบ้าน
หน้าบ้านหน้าบ้าน
เออ
ไอ้ไอ้
ทาง
ไอพี่
กูปักไอ้กูปักเลยใช่ไหม
เข้าเมื่อกี้
ไอพี่นี่นี่พี่ผมผมอยู่นี่พี่
กูปักแล้วกูปักแล้วกูปักแล้ว
ได้แล้ว
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำได้ยัง
แล้ว
ฮืดฮืดแม็กเพิ่มความเฮี้ยนไอ้เหี้ย
ไอพี่ไอพี่ได้ผมยัง
ได้แล้วได้แล้วเหลือเหลือหางหมากับลูกตา
หมาอยู่ไหนวะกูหาหมาแล้ว
เพื่อน
หมาอยู่หน้าบ้าน
เพื่อนไปไหนกันแล้วกูมาแล้ว
ไปทางหน้าบ้านเจอ
พี่ตอนนี้ต้อง
เชื่อกูไม่มีดอกกุหลาบ
ต้องแยกกันเลย
อ๋อ
แยกแยกกันต้องแยกกันเว้ยเพราะยังไงมันชุบไม่ต้องให้เพื่อนชุบอะมันชุบเองได้
กูมีกูมี
แต่ต้องจำจุดของเราให้ได้ด้วยนะเว้ย
เอาของถ้าโดนถ้าโดนของตกกันเฮ้ยมามา
เนี่ยหมา
ไอ้ยหมาหนีหมาหนี
ตุ๊กตา ไอพี่กูตัดไปแล้ว
กูลืม กูลืมหยิบขนแม่มดมาไอ้เหี้ย
ไอพี่หมาอยู่ข้างนอกไอพี่เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย
ได้แล้ว
เหลือสามตัวเหลือสามตัว งั้นมึงตายแน่นะมึงเข้าบ้าน
เฮ้ยกูโดนกูโดนไอ้เหี้ย
อ้าวมึงไม่มีดอก
พี่ไปไหนพี่ไปไหน
เกือบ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 ตาย
เฮ้ยไอพี่
อ๋อ
เฮ้ยใครลงไปข้างล่างอ่ะ
กูโดนแย่งมา
ไอพี่โดนไอพี่โดนขโมย
เฮ้ยมันมาอีกแล้วกูโดนแน่เลยไอ้เหี้ยกูปิดประตูแล้วกูไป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 แล้ว
โอ้
เอามานี้จะเอาขโมยไปทำไมเออ เออ
โอเคกูได้ดอกกุหลาบแล้ว
เดี๋ยวกูใส่เอง เดี๋ยวกูใส่เองใครปิดประตูเนี่ย
ผีปิดเปล่า มันปิดแบบมันปิดเหมือนจะขังคนข้างในไว้อะ
อ๋อ
มียังมึงลงไปยัง
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
กูได้ไหม
กูโดนอีกแล้ว
มันจะมาขโมยมันจะมาขโมยกู
กูโดนอีกแล้ว
ไอ้แช็คมึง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 เสกตุ๊กตายัง
บอมครบยัง
รัวรัวๆจังหวะนี้
เสกแล้วอยู่ข้างล่าง
กูเสกแล้วกูเสกแล้ว
ไอ้บอมเอาครบยัง
แบงค์แบงค์กำลังไปกูกำลังไป
เอ้ยอันสุดท้ายนี่
ยังยังขายแค่ ขายแค่ตุ๊กตา
เฮ้ยครบครบแล้วนี่ใช่ไหม ก็ที่เอแบงก์กับแช็คเสกแล้วแล้วก็เหลือที่บอม
โห
เฮ้ยชิบหายละชิบหายละชิบหายละ
แม่งแม่ง
เสียแล้วพี่ต่อ
warp มาเลยแม่งล่อเลยเฮียเมื่อกี้
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตุ๊กตาตัวเดียว
อ่ะ ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
กัดอีกเอง
อีกตัวนึงอีกตัวนึงมารีบมาเลยรีบมาเลย
หาอยู่หาอยู่หาอยู่
ชิบหายละ
ต้องช่วยกันหาต้องช่วยกันหามันกว้างปากมันกว้าง
โอ้กู โอ้กูหาดอกดอกกุหลาบแป๊บ
บอมไปไกลเดินไกลเลยเดินไกลเลย
ชิบหายอะไรเฮีย
เฮ้ยใครมีใครมี
ให้ให้กูเสียบเลยไหมให้กูเสียบเลยไหม
รีบเสียบเลยเสียบเลยเสียบเลยเดี๋ยวมันแย่งไปเดี๋ยวมันแย่งไป
เสียบเลยเสียบเลยพี่เสียบเลย
ไปเลยพี่ไปรีบวิ่งรีบวิ่งออก
หากี่อัน
รีบวิ่งออก
เหลือสี่ เหลือสี่
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยมันตามใคร
กูโดน
ไอ้แช็คโดน แช็คลง เฮ้ยเดี๋ยวกูเอาไปเอง
กูกำลังไปกูกำลังไปปลุกเสกกูกำลังไปปลุกเสก
เร็วเร็วรีบมาเลยรีบมารีบ
บอมไอ้เหี้ยชิบหายละบอมเดี๋ยวกูตามมันไป
เฮ้ยเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
บอมตามมาบอมตามมาบอมตามมา
มันคนละอันเหรอมันไม่เหมือนกันเหรอ มันคนละอันนั้นเหรอ
เฮ้ยมองไม่เห็น
มันคนมันต้อง
บอมอยู่นี่บอมอยู่นี่
ของใครของมันเหรอ
เฮ้ย พวกมึงอย่าอย่ารีบตายนะ
อ่า
บอมอยู่นี่บอมเอ้ยเอ้ยเนี่ยตุ๊กตานี่
เอาดอกกุหลาบกูไปเอาดอกกุหลาบกูไปกูไปหาดอกกุหลาบก่อน
โอ้โห หายละ
ชิบหายชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ตัวสุดท้ายตัวเดียวตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เอาดอกกุหลาบก่อน
กูไม่มีดอกกุหลาบ
อาจจะตายกันหมด
เฮ้ยเฮ้ยมันมันตามไปแช็คแช็คมันตามหลังมึง
เฮ้ยกูจุกกูจุกกูจุกไม่ได้แดกอ้าไอ้เหี้ยพ่อมึง
รู้ละกูรู้ละกูรู้ละ
<laughs> เออเหี้ยพอมึง ยี่ตายกันหมดเลยเหรอ
เหลือแค่ตัวเดียวทุกคน รีบไปเกิดเดี๋ยวรีบไปเกิด
กูละกูละกู กูละกูกูจะถ่วงให้เวลา
รีบไปเกิดรีบไปเกิด
เฮียต้องรีบเกิดต้องรีบเกิดไม่งั้นไอพีตายแพ้เลยนะ
ไปเข้าบ่อลงบ่อไอพี่อย่าเพิ่งตายพี่อย่าเพิ่งตาย
อ๋ออยู่ตรงไหนวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ได้แล้วว่ะเสียงมันมาหากูแล้วว่ะเฮ้ย
อ๋ออยู่
ไอ้แพ้
ยังไม่แพ้ยังไม่แพ้กูยังไม่ตายกูยังไม่ตาย
สวย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
กูเกิดแล้วกู
บออยู่ไหน
ไอ้แบงค์ทำ
เพิ่งเกิด
วะบอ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 
มันอยู่
กูถึงบ่อแล้วกูถึงบ่อแล้วกูถึงบ่อแล้ว
มึงคิดดูกูกูกูทำกู
ไม่ใช่บอด้วย
ใช่ใช่
ทำเหมือนกัน
นี้แค่นี้
บออยู่ไหนวะ
บอลอยู่ตรงเนี่ยไอ้แช็คอยู่กับกู ไอ้แช็คมันมาไอ้ชี้ย
มึงลงบ่อไปเลยแบงค์
เออแม่งแม่งมาฆ่ากูหน้าบ่อเลยไอ้สัตว์
เออลงบอลรัวๆลงบอลรัวๆเออต้องเอออยู่อยู่อยู่บอกคนนึงไปเลย
สัตว์เดี๋ยวดิ ทวง ทวงทวงไว้เลยลง เออกูรอบ่อแล้วมาดิ
เออเอออยู่อยู่บอกคนนึงไปเลยแบบว่าแบบว่าไม่กันให้เพื่อนไม่ตายอ่ะ
มึงมาดิ เอาดิเอาดิไปไปหาเพื่อนกูเลยไป
คนก็ได้สองคนก็ได้สลับกัน อ่ะถ้าอีกคนนึงโดนก็ลงบ่อพออีกคนนึงเกิดก็อันนั้น
ไอ้เดี๋ยว
เฮ้ยของกูมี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 ขดมีไอ้นี่แล้วมีแล้วก็มีหาง
ส่งเวลาไปให้เพื่อนอ่ะ ไอ้บอมขาดแค่ตัวเนี่ย
ขาตุ๊กตา เฮ้ยกูมีตุ๊กตาแล้ว
กูเหลือ กูเหลือแค่ตุ๊กตาน่ะ
เฮ้ยไปเร็ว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 ตัวเดียว
ใช่กูเหลือแค่ตุ๊กตาเนี่ยกูวิ่งไปได้เลยอะ เฮ้ยเฝ้าเฝ้าบ่อไว้เฝ้าบ่อไว้นะได้ไหม
โอเคเช็ค
เฝ้าบ่อใครจะเฝ้าจะไม่มีใครเจอมากูยังไม่เจอบ่อ
เฮ้ยเฮ้ยพ่อมึงพ่อมึง
ไอ้เหี้ยมึงเฝ้าบ่อเลยพี่กูไปละจังหวะนี้แหละ
โอ้โหเหี้ยไกลนะ
กูได้แล้วกูได้แล้ว
นี่คือกูมีกูมีของเนี่ยแต่ว่ากูหาบ่อไม่เจอ
ไม่แล้วถ้า
มึงจะไปทางไหนทางเก่า
ของมันตกไหมอะบอม
ไม่มันตกเฉพาะกันไกลเว้ย
โอ้อีนี่
ไอ้กูมีหางมีอันนี้แล้วเนี่ยครบแล้วเนี่ย
มันตกเฉพาะกันไกลเว้ย
อืม
กูหาบ่อไม่เจอ
โอ้กรรไกรกูตกอีกแล้ว
ล็อก ขอบล็อกขอบมาเรื่อย
อ๋อบ่ออยู่ทางสุสานนะอ๋อนี่ไงอ๋อหาตั้งนาน
ๆไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยอย่าพึ่ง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 โอเคได้แล้วกูกูเผาแล้วกูเผาแล้วกูเผาแล้วเร็วรีบมามาบอกคนนึงมาบอกคนนึง
เฮ้ย สวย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 
เลยกำลังไปกำลังไป
เร็วเฮียแม่ง
บ่ออยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
เหลือเหลืออะไรเหลือเหลืออะไรต้องทำอะไร
ตุ๊กตาตัวเดียววางเลยได้แล้ว
เผาเหรอ อ๋อ
กูเผาแล้วกูเผาแล้ว
เอาดิวางดิเอาดิ
รีบมารีบมารีบมาคนนึง
วางยัง กำลังไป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 
คือตอนนี้ตอนนี้ต้องทำอะไรบอกกูหน่อย
ต้องรีบมาบ่อ
ไม่ก็ก็ก็เนี่ยก็แค่ไปไม่ไป
รีบมาบ่อเลย
ไปบ่อแล้วไปปัก
ไป ไปไม่ไปจุด
แบงค์ไปกับกูแบงค์
ไปจุดอันนี้ไม่ใช่เหรอ
เอ้ยใครเนี่ยพี่ไปกับกูไป
ไม่จุดแล้วคือแค่ไปปักมันจุด
ก็นั่นแหละจะ
เหลือแค่ปากอย่างเดียว
จะไปบ่อทำไมอ่ะ
เออแต่แค่ปัก
หมายถึงเออหนูอะ
ไม่ไปบ่อไปถึงไปบ่อบอมอยู่บ่อบ่อที่เผาอ่ะ
ไปแทงคนนึงแทงคนนึงเลยมึงอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยไปไอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ๋อ
เฮ้ยพี่ขอเสียสละครั้งนี้
Run.
จะไม่พลาดเด็ดขาดกูต้องรีบไป
สลับกันสลับกันไปสลับไอพีรีบมาบอกไอพีรีบกลับบอ
ไป
โอ้โหหนูพิมพ์ไปใช้
บ่ออยู่ไหนวะไอ้เหี้ยไปพาไปบ่อดิ
โอ้โหสองตัว
เฮ้ยเสร็จแล้วเว้ย
เฮ้ยสวย
เฮ้ยชนะแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยดูบ้านบ้านเป็นสีแดงบ้านเป็นสีแดง
เอาดีก็มาดีครับเหมือนหล่อไอเวนเฮ้ยมามาอุ้มมันมาอุ้มมันไปมาอุ้มมันไปมาอุ้มมันไป
อ๋อ ไปไหนกูอยากเห็นอ่ะ
ตรงบ่อตรงอาจจะจะจับมันไว้หรือจะปล่อยมันไป
แต่มันไว้ดิ
เนี่ยเนี่ยมันมันนอนอยู่เนี่ย
อุ้มไปอุ้มไป
เอาละ แล้วใครแล้วใครมาแอบตรงเนี้ยพี่เหรอ
ไอ้บอมไปเอ้ยไอ้บอมไม่หมด
โอเป็นหนูกูกูกู
ไอ้บอมแบกไม่หมด
เออ ทำไมกูหลุดอ่ะไม่ทำไมกูหลุดอ่ะ
เฮ้ย ไม่รู้อะ
เอ้าพีแล้วล่างมันอยู่ไหน
กูอุ้มมาแล้วกูอุ้มมาแล้วกูอุ้มมาแล้วกูอุ้มมา
เอ้าไอพีมันอยู่ตรงต้นไม้เนี่ยเอ้าแล้วหายไปแล้ว
ไม่แต่กูอุ้ม
กูกูหลุดเฉยเลย
เอ้า
บอมอุ้มไปบอมอุ้มไป
โอเค
แล้วจบแล้วจบแล้วนี่จบแล้ว
มันจบแล้วพี่มันจบแล้ว
ยังไงเดี๋ยวกูไปดูไลฟ์บอมแล้วกัน
อุ้มอยู่
เออ
ไอ้บอมแบกไม่หมดไอ้เหี้ยไอ้บอมจำไม่หมดไปข่มขืน
เฮีย เอ้ยเอาดิลุมลุมพี่โตมาแล้ว
เฮ้ยเหี้ย
อุ้มมาอยู่
พี่โตมาแล้วพี่โตมาแล้ว
ไอ้บอมมันเกินไปบอมเกินไป
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไหนแม่มดอยู่ไหน
มันหนูลำพัง
เอ้ยเล่นเล่นจบมาได้ของ ปะ
I am waiting for you to bring the witch
ไม่รู้
อาชีเมนต์มั้ง
to the van.
มานี่ดิเอ้าแล้วแล้วใครอุ้มแม่มดอ่ะมาดิมามาอู้
นี่ไงไอ้บอม
เอ้ยเอาเอากูไปเลี้ยงด้วยเอากูไปเลี้ยงด้วยเอากูไปเลี้ยงด้วย
อู้
Nice.
เอากูกลับบ้านเหรอ
You captured the witch.
เยี่ยมมาก เออไม่หมดเลย
Let's go.
ไม่ยอมกลับบ้านเหรอ
เฮ้ยมันมีมันมีให้เลือกอีกทางหนึ่งคือจับแม่มดแล้วไปโยนลงน้ำเว้ย
ใช่เหรอ
ใช่
ไม่เอาโยนลงน้ำเลยวะ
เที่ยเนี่ยอัน นี้จับไม้เฉย
There she is.
เฮ้ยอาชีเมนต์
She has to be one of the strongest entities we've ever
โอ้เอ้ย เดี๋ยวมันจะมีแห่นะ
อะไรอ่ะ
captured. We've prepared several dolls and keep her weakened.
อ่านหน่อยดิกูมองไม่ เห็น
We are going to need a few more people to keep the
ไม่น่ากลัวว่า
อ่าต้องการให้สำนักใหญ่
headquarters secure.
เดียว
ปลอดภัย เราต้องหา
We will contact you
คน
when we need you.
เราต้องว่าการคุณเมื่อไหร่ที่ต่อไป
ไม่เห็นน่ากลัวเลย
โอ้โห
ว่าเดวน่ากลัวกว่าอีกไอ้เหี้ย
ใช่เดวมันออกใหม่เว้ยอันนี้
เออ
กูวิ่งมาแบบ
เดี๋ยวไปเท่านี้ครับ
โอเค
สำหรับคลิปนี้
สำหรับเกม
ครับ
Pacify ใช่ไหมเออ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม
ครับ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 
สวัสดี
<laughs> อ่าไอ้เหี้ยเกมแต่ไม่
เฮ้ย
อย่า
สุดนะไม่เท่าไม่เท่าดีวอลนะ
อ่ะ เด็ดไม้ดีกว่า
อืม
Wanna see the light.